สวัสดียามแลงค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายหนิงพามา สวนเกษตรผสมผสานนะคะมื้อนี้บังเอิญค่ะ มาเลาะเล่นนะคะ แถวลำพะเนียงยามมื้อแลงเนาะเลยมาพ้ออ้ายเพิ่นนะคะ เพิ่นอยู่หน้าบ้านพอดี ว่าถามว่าเราเฮ็ดหยังว่าซั่นนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้ยไข่มดแดง
ยาไข่มดแดงขอโทษนะจ๊ะขอเบิ่งแหน่บังเอิญบังเอิญค่ะ
ครับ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 
จังว่าโอ้ยไข่มดแดงยามนี้ช่วงนี้เดือนมกราเนาะค่ะเนาะเริ่มจะฮ้อนแล้วนะคะอ้ายเพิ่นเป็นเป็นเจ้าของนาเป็นเจ้าของสวนพี่น้อง อันก็เลยแวะมาขออนุญาตเล่านะคะ มาขออนุญาตเล่าเพราะว่าเห็นอ่าเลี้ยงปลาปลูกข้าวปลูกผักปลูกข้าวโพดหลังบ้านพี่น้องมีแต่แนวงามๆยายหนิงก็บ่พลาดที่จะแบบว่าอันพาพี่น้องมานะคะนะเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่น้องนะคะว่าแบบ
มดแดงเด้อมดแดงเด้อ
มดแดงมดแดง
ว่าเราปล่อยนะ
<laughs> เบิ่งร่องรอยการแง่ไข่มดแดงของเราค่ะ อยู่แบบพอเพียงแห้งจ้าพี่น้อง
ที่บ่ได้ย่าง
อยู่แบบพอเพียงแห้งนะคะ เราเราเราอยู่แบบนี้นะคะ แอบสะออนแล้วมาโดนแล้วมีแต่ขี่รถไก่ซื่อๆมื้อนี้มีโอกาสได้พ้อโตเล่านะคะมึงดูล่ะจะเราเห็นอย่างแน่หลังบ้านบ่เคยมาเลยพี่น้องยายหนิงบ่เคยมาเห็นเลยนะคะ ว่านี่เราเห็นหยังไว้แน่นะคะ
เบิ่งป่าทางนี้ป่าหลายหลาย
อืม
ป่าหลายหลายทาง
อยากอยากรู้นั่นน่ะเอาเหยื่อหวานนะมันแล้วมันจะเห็น
บอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้นัดหมายกันไว้แล้วก็บ่ได้บอกเรามาก่อนแล้วก็บ่ได้รู้จักกันมาก่อน <laughs> พี่น้องเบิ่งปลาเขาทางพูน
ถ้วยถ้วยอยู่ไหนนั่นน่ะถ้วยเอาใส่นั่นก็ได้
อืมอันนี้เป็นปลายังแน่ค่ะนี่พี่
สารพัดครับทุกอย่างเลย
สารพัดปลาว่าแต่กินได้แม่นบ่ค่ะ
กินได้
มามาสิพาไปเบิ่งป่ามามาพาพี่มา
กินได้เอาหมดเลย อ่ะเอาพาไปเบิ่งปลาอืมพี่น้องเอ้ย
ระวังระวังล้มเด้อ
ไปค่ะ
ไปทางพุ่นบ่
อืมบอบอบ้านนี่ละ
ตรงฝั่งนี้ก็ได้ครับเนี่ยฝั่งนี้มันจะไม่ตื่น
เออไปพุ่นไปพุ่น
หรือหว่านแถวนี้ก็ได้หว่านใกล้ๆดูก่อนเพราะมันผมเพิ่งหว่านแหเมื่อกี้มันตื่นนะ
มันตื่นแห
มันตื่นแหมันไม่ค่อยมา <laughs> มันตื่นก่อน
ตื่นคนแล้ว อันนี้คืออยากกินอยู่จะกินอยู่นี่เลยเป็นวาย
ครับอยากกินก็หว่านแหเอา
อ่าไปวันทั้งพุ่นพ่อไปวันทั้งพุ่น
นั่นน่ะตรงนู้นมันไม่ตื่นเลย
โอ้อันนี้ในกระสังนี่ปลายังคะนี่
ปลาดุกครับ
ปลาดุก อันนี้คือปลาดุก อันกระสังกลางนี่เป็นปลาดุกเพิ่นบ่คะนี่
ไม่ไม่กระชังกลางเป็นปลาไอ้นั่นปลาตะเพียนที่ว่าเอามาเอามาพักไว้นะถ้าเรายัง
อ๋อ
ถ้าเราจับได้แล้วก็เอามาพักไว้
อืมเรากำลังง่วนอยู่กับมดแดงเราสงสัยมื้อนี้เราสิต้มปลากับมดแดง <laughs> ดีแห้งดีแห้งค่ะป้าพี่น้องบ้านสวนถือว่าเป็นบ้านสวนค่ะหนูเคยอันแต่ขี่รถผ่านได้นี่ค่ะพี่บ่เคยเข้ามาจักเที่ย
ไอ้นิ้งมาทางพี่ยาย
พี่น้องพญานี่แล้ว
มันปลามันตื่น
ปลามันตื่นอันนี้ว่าสั่นค่ะปลามันตื่นว่าขนาดมันตื่นแหได้นี่เมื่อกี้เราปานแหเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคุ้มแห้งอีหลีมื้อนี้ได้พามาพาพี่น้องมาเจอ แบบว่าอ้ายเรากำลังแง่ไข่มดแดงอยู่หน้าบ้านนะคะได้เขามาชมสวนของเราชมบ้านสวนของเรานะคะดีแห้ง ว้าว
ปลาตัวใหญ่ได้นี่
ปลาตัวใหญ่วะ
ถึงปลาเขา
ปลาเขากะงามๆพี่น้องเอ้ย มีแต่คนสะอ่อนแล้วเด้ พี่น้องเบิ่งปลาขนาดตื้นแหค่ะพี่น้องในกระช่างนี่สิเป็น ในบ่อนี่สิเป็นปลาทั่วไปนะคะมีมีปลาคอปลาเค็งปลาอีหยังบ้านๆเฮาแต่ว่าในกระช่างนี่สิเป็นปลาที่เราเอาเอามาพักไว้
ตั้งวงกับช่าง
อ่า เอามาพักไว้นะคะสิเป็นปลาตะเพียนปลานิ่นอีหยังประมาณนี้ปลาดุกนะคะแต่ว่าปลาในนี่สิเป็นปลารู้สึกว่าสิเป็นปลาธรรมชาติปลาหน้านะคะพี่น้อง
อะไรลูก ปลามันตื่นแล้วนี่ไงพวกเรา
บัดที่นี่บ่อปลาแล้วหน้าเขาแล้วนะคะพี่น้องหน้าเขาก็ยาวไปฮอดพูนนะคะ เบิ่งบอกมีพี่น้องลมเย็นสบาย สะอ่อนค่ะพี่น้องคะเบิ่งเนี่ย ป๊าดพี่น้องบอกมีเราอยู่แบบบ้านๆเราอยู่แบบว่าแบบพอเพียงอีหลีเด้ของเรานะคะ ข้าวโพดพี่น้อง โอ้โห ตื่นเต้นเด้พี่น้องได้มาเจอแบบนี้เนาะ แบบว่า เฮ็ดเราแบบ เห็นเราอยากเฮ็ดได้คือเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่แหละความสุขที่แท้จริงพี่น้องความสุขแบบยั่งยืนเลยแบบนี้ล่ะ หาใส่เปรียบบ่ได้แล้วนี่นะคะ มีกินมีมีกินทุกอย่างอ่ะอยากกินหยังก็ได้กินนะคะ ปลูกเอาเฮ็ดเอา
ไอ้ทุเรียนไปดิ
นี่ระบบน้ำ
ทุเรียนโลกดก เอาเหรอ ว่ามันต้นทุเรียน
สวนผักของเรานะคะแล้วก็อยู่ในนี่ค่ะ
เรียนมาตั้งนานไงไงก็นี่
บรรยากาศในสวนพี่น้อง ถือว่าครบวงจรค่ะพี่น้อง
เห็นบอกมีเห็นทุเรียนมั้ย พูดอะทุเรียนเดินด้วยไง
บอกแม
เอาบอ่กว่ามันทุเรียนติ
มีกระดกพันธุ์พื้นบ้านเฮานะคะ อยู่แบบนี้สุดยอดเลยค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นป่าข้าวโพดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งป่าข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดย่อมๆได้นี่ นะคะได้เงินปีละหลายแสนเลยนะคะเฉพาะปลูกผักปลูกข้าวโพดอยู่ในสวนนี่นะคะ อืมหนูสะอ่อนสะอ่อนได้ ป้าข้าวโพดฟังพุ่นกับแมนแม่นบ่คะนี่ อันนี้เป็นพริกไทยเนาะค่ะเนาะพริกไทยบักพร้าวบักกอกน้ำนะคะปลูกอยู่ในพื้นที่พื้นเดียวกันพื้นที่ อ่าส่วนนี้นะคะ ธรรมชาติค่ะธรรมชาติสร้างสรรค์เลยล่ะ
พริกไทยตายหมดเลย
พริกไทย
รดน้ำมัน เวลาดูแล
อ่าทุกคนเดี๋ยวยายหนิงสิพาไปเบิ่งสวนข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ นี่บรรยากาศภายในภายในภายในบ้าน บ้านสวนของเรานะคะ เย็นสบายแห้งพี่น้องแม่นยายหนิงก็บอกไปไสล่ะนี่ เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งสวนข้าวโพดกันค่ะ
โอ้หวานลูก เนี่ย โอ้
ปลูกผสมผสานกันค่ะพี่น้องข้าวโพดกับข้าว อีกฝั่งหนึ่งของบ้านไอ้คนเมื่อกี้นะคะ บังเอิญพ้อกันจนบ่รู้จักชื่อเล่าพุ่นละ <laughs> นะคะสอนบรรยากาศนะคะเก็บมาฝากพี่ฝากน้องนะคะครอบครัวอีสานแฟนเพจของเฮาเนาะ เป็นหน้าเขากับข้าวโพดค่ะข้าวโพดแล้วก็สิมีหลายรุ่นค่ะพี่น้อง รุ่นรุ่นหนึ่งกำลังตัดอยู่รุ่นนี้ก็ ตัดรุ่นนั่นเสร็จแล้วก็สิมาตัดรุ่นนี้ระหว่างนั้นเราก็ปลูก ผสมผสานปลูกหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆค่ะฟังทางพูนพี่น้องเห็นบ่เบิ่งมือยายหนิงสีเด้อพูดอะข้าวโพดคือกันเด้อค่ะก็สิเป็นรุ่นเป็นรุ่นคือกันสำรองกันบ่ได้เว้นว่างบ่ได้ขาดกันเลยนะคะ หน้าเขานี่เราเฮ็ดทั้งหมดนะคะ สอบถามเรามาแล้วเราว่าฟังทางผุนเก่าไร่ฟังทางนี้สิบสามไร่นะคะพี่น้องอ่าน่าจะยี่สิบสองไร่เนาะค่ะเนาะโอ้โหเป็นเขาหน้าปังค่ะ น้ำเป็นน้ำลำพะเนียงใส่น้ำลำพะเนียงนะคะ ข้าวโพดเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดรสชาติขึ้นซื่อค่ะของบ้านน้องหวาใหญ่นะคะ ผู้ใดอยากกินข้าวโพดแซ่บมาบ้านน้องหวาใหญ่ค่ะพี่น้อง หอมแซ่บ เหนียวนึบค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะยายหนิงกะเก็บบรรยากาศมาฝากแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของยายหนิงค่ะยายหนิงสิได้ อ่า หาบรรยากาศแบบบ้านๆแบบนี้นะคะมาฝากกับ แฟนเพจทุกๆคน พอให้ได้หายคิดถึงบ้านได้จักน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ให้มาเป็นครอบครัวอีสานแฟนเพจน้ำกันค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีจ้า